ออกมาจากบ้านประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะฮะ ครับหลังจากออกมาจากวังชิ้นเราขี่รถตอนนี้เรามาถึงลำปางแล้วครับ เที่ยงคืนสิบห้านะฮะ นี่ครับ หมวดทางหลวงห้างฉัตรครับ เที่ยงคืนสี่สิบแล้วฮะ
โอ๊ย บาดมือ
จะทำเองไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวขอ พักก่อนครับ
เออ เตรียมเช้านะครับ นี่นะฮะเราพัก มันอยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะฮะ อีกสักพักเราก็จะออกเดินทางกันต่อ จุดมุ่งหมายก็เชียงใหม่นะฮะ
ทริปนี้เรามีแม่ยานางมาด้วยนะ กินข้าวนะครับ เนี่ยเกาเหลา ยี่สิบตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊ม หางดงนะฮะ ไม่รู้จะไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะ เขาเรียกว่า
กุญแจรถไม่เก็บอีกแล้ว
พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ เหมือนพระตำหนักเขาค้อนะฮะอันนี้อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิว ของฝาก นี่นะ จุดชมวิวม่อนผาดำนะครับ ตั้งอยู่ที่พระตำหนัก ภูพิงราชนิเวศนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะฮะของ เชียงใหม่นะฮะจังหวัดเชียงใหม่ จุดชมวิวนี้สวยมากนะครับเงียบสงบ ใครไปก็ไปดูได้นะครับ จุดชมวิวดอยสุเทพนะครับ บริเวณลานกลางเต็นท์ดอยสุเทพนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับ นี่เราก็ไปประทับตามาแล้ว เราจะเดินเล่นดูนะฮะว่าที่กลางเต็นท์เหมาะไหมถ้าไม่เหมาะก็จะลงไปดูที่อื่นต่อนะครับ ไปครับ ไปดูข้างหลังครับ ครับหลังจากที่ลงมาจากดอยสุเทพเรากำลังจะไป ชาติออกขานนะครับ ไป
นี่เราก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วครับ อุทยานแห่งชาติออบขานนะครับ ติดริมน้ำเลย นี่นะ
ครับก็หลังจาก เราไปซื้ออะไรกันมากิน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบสองแล้วนะฮะมืดจะมืดแล้วนะครับ เราอยู่กันที่ออบขานนะฮะอุทยานแห่งชาติออบขานนะครับ เชียงใหม่นะครับ หลังจากที่ไปดอยสุเทพมาทั้งวันนะฮะเราก็ได้ของกินนี่ครับ บรรยากาศเงียบมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ เราก็มายังเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติออบขานนะครับ นี่ครับ ออบขานนะครับ แล้วเราไปดูกันครับ ออบขานครับ
จากอุทยานแห่งชาติออบขานแล้วนะครับ เรากลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ แต่ระหว่างทางเราอาจจะแวะครับ ไปครับ
ครับระหว่างทางกลับผมก็ได้แวะวัดพระธาตุดอยพระชานนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะฮะที่มีพระไดมุสึญี่ปุ่น รูปใหญ่ตั้งอยู่กลางเขานะครับ ครับก็ฝากติดตามช่องมดโพสเที่ยวเฉพาะวันหยุดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ